สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมามอยเมาเมามอยเมามอยเมาเมามอย
มา มามามา
เมาเมา
เอ้ย
<laughs> วันนี้มีของจะมาอวด นั่นก็คือ
อะไร อุ้ยหนักไหม
จ้าจ้า อันนี้คือ
ของ
เอามาจากกระเป๋าโดราเอมอน เครื่องทำขนมปังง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 ังไม่ใช่หรอก
เนอะ
<laughs> เครื่องทำขนมปัง สำเร็จรูปนั่นเอง คือว่าปกติเนี่ยหลายคนที่ติดตามเรามา นานแสนนานก็จะรู้ว่าคุณนายปลาดิบเนี่ยเป็นอะไรที่ ไม่ค่อยถูกกับเบเกอรี่ เคยทำแล้วก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบทำเบเกอรี่เท่าไหร่ แต่ ในเมื่อไม่ชอบทำเบเกอรี่ทำไมถึง ซื้อตัวนี้มา นี่ไม่ได้ซื้อด้วยนะ อันนี้เอาแต้มแรกมา ที่เอามันมาเพราะว่า มันทำง่าย ง่ายขนาดที่แบบว่าคนอย่างเรา ยอมเอามันมา คิดดูก็แล้วกัน คือว่า บ้านเราอ่ะตอนเช้าๆเราจะกินขนมปังกัน เราจะกินขนมปังอย่างเงี้ย ทุกวันเลย หรือไม่ก็ขนมปังที่เป็นก้อนๆอะไรเงี้ยนะ ก็จะซื้อมากินกันทุกวัน ทีนี้ช่วงนี้เขาก็จะมีไอ้ตัวเนี้ยออกมา จริงๆก็สนใจเล็งอยู่นานแล้ว ทำเรื่องเสนอจัดซื้อไปที่พี่ดอกเข็มนานแล้ว แต่พี่ดอกเข็มก็ไม่อนุมัติสักที อีฉันก็พยายามที่จะนำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะ พยายามที่จะ เล่าถึงข้อดีข้อเสียของมัน <laughs> อะไรต่างๆ ล้อมแม่น้ำทั้งร้อยแปดอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะได้เอามันมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่สามีก็รู้ว่าเราก็เป็นคนไม่ค่อยชอบทำเบเกอรี่เท่าไหร่ ฮีก็กลัวว่าจะเสียเงินเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าปกติเครื่องนี้ก็ อืม ถ้าซื้อก็จะอยู่ที่ราวๆ สองหมื่น สองหมื่น
อะไร
หรือว่าหมื่นห้าพันเยนขึ้นไปอะนะ ก็เงินไทยก็เอ่อ สี่ห้าพัน หกพันก็ขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ย ก็แล้วแต่ยี่ห้อด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เราก็จะอย่างที่บอกก็คือเอาแต้มแลกแลกพอยต์มา ทีนี้ นี่คือยังยังไม่เคยทำเลยนะ
ทีนี้
เพิ่งได้แล้วก็แบบว่าเอามาอวดเลยอะเปิดออกมาให้ดู ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ นี่
เดี๋ยว
แล้วเปิดออกมาเจ้าจัง อ้าวมองไม่เห็นข้างบนตรงนี้ ให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นฝาอารมณ์คล้ายๆหม้อข้าวเลยอะซึ่งตรงนี้เปิดแล้วก็ เอาไปล้างได้นะตรงเนี้ย แต่ล้างไงไม่รู้
อะไรอ่ะ
ฝามันอะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
すごい。
อืม นี่ติดไปก่อน แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวที่เราจะทำขนมปังนั่นเอง วิธีเปิดก็คือหมุน อย่างเงี้ย แล้วก็ดึงขึ้นมา
บีบี
จองข้างในจะมี เขาเรียกอะไรอะ ตัวใบพัดเนี่ย
ไหน
ใบพัด
ใบพัด
ใช่ ก็คือเอาไว้
เหมือนตักตัก
เอ่อ เอาไว้กวน มันจะไว้กวนกวนขนม อืม ใส่ลงไปอย่างนี้ เวลาใส่กลับก็วางลงไปแนวนี้แล้วก็หมุนตรงนี้กึ๊บเรียบร้อย แล้วก็ข้างในนะคะ ตรงนี้จะมีเหมือนอะไรเขาเรียกอะไรเส้นเหล็กที่เป็นตัวทำความร้อนนะคะ แล้วเวลาเราจะใส่คืนไปก็ ใส่เป็นในแนวเอียงอย่างนี้ แล้วก็หมุน เหมือนเป็นการล็อก
หมุน
แล้วก็ปิดค่ะ
ล็อก
แล้วก็ปิด ทีนี้เราจะมา
อืม
ทำ
อันนี้เหรอ
ลองทำกัน คือจริงๆเนี่ยดูจากในหนังสือเขาเนี่ยนะ ก็ทำได้หลายอย่างมากๆเลย แต่ว่าเราก็ยังอ่านไม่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 เก่งมากอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็จะค่อยๆศึกษาแล้วก็ค่อยๆทำกันไปเรื่อยๆ ซึ่งวันนี้เราจะทำง่ายของเขาเลยก็คือขนมปัง ขนมปังแผ่นๆนี่เอง
เนอะ
ซึ่งขนมปังแผ่นๆเขามีสูตรให้นะ จะมีสูตรที่แบบว่าโมจิโมจิก็คือแบบเหนียวเหนียว คือตัวขนมปังจะเหนียวเหนียวนุ่มๆหน่อย เหนียวเหนียวอ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นฮุนวาริฮุนวาริคือแบบ
หัวหัวหัว
มันหัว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 คือแบบว่า
นิ่มๆไง
นิ่มๆ แล้วก็แบบแป้งนิ่มนิ่มมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แพง ใช่
เออ คือกินไปแล้วแบบอุ๊ยประหนึ่งกินกินก้อนเมฆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เวอร์ไปไหม
แม่
<laughs> เอ่อ ซึ่งสูตรของเขานะ ที่วันนี้ที่เราจะทำเมื่อเช้านี้ให้สามีช่วยดูให้แล้ว ก็คือจะเป็นสามีเขาบอกว่าเขาอยากกินแบบฮุนวาริ ฮุนวาริก็จะมีส่วนผสม คือส่วนผสมมันก็จะเหมือนกันละค่ะ เพียงแต่ว่าแต่ละสูตรเนี่ย เอ่อ ปริมาณเขาก็จะไม่เท่ากัน อย่างเช่น เอ่อ อย่างอันที่เป็นโมจิโมจิเนี่ย จะใส่แป้ง สองร้อยเก้าสิบ แต่ว่าอันที่เป็นฮุนวาริจะใส่แค่ สองร้อยห้าสิบ อะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็ปริมาณมันจะไม่เท่ากัน แต่ว่าส่วนผสมอื่นๆ ตรงนี้ก็จะเหมือนกันทั้งหมด ทีนี้วิธีการทำเนี่ย ง่ายง่ายง่ายมากๆเห็นส่วนผสมที่เขาให้มาตรงเนี้ยนะ จากข้างบนลงข้างล่างเวลาใส่อะ ใส่จากข้างบนลงข้างล่าง เรามาลองทำกันเลยดีกว่า เย่เย่อันนี้ล้างแล้วนะเมื่อกี้ เขาบอกว่าให้ใส่น้ำหนึ่งร้อยแปดสิบ เห็นไหม ให้ดู ตรงนี้ จะมี มีอะไรบ้าง เอางี้ดีกว่า มีอะไรบ้าง มีน้ำ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็จะมีแป้ง แป้งจะเป็นแป้งตัวนี้ แป้งตัวนี้
เป็นอะไร
แป้งอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปหาแล้วจะมาขึ้นข้อความให้กันละกัน แต่ว่ามันเป็นแป้ง สาลีเหรอ
จริงๆ
ดูมีต้นข้าวสาลี น่าจะเป็นไหม แป้งสาลีหรือเปล่าก็ไม่รู้ อืม แล้วก็แป้งตัวนี้ใช่ไหมคะ ใช้แป้งตัวนี้ใช้สองร้อยห้าสิบ ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาล น้ำตาล ยี่สิบกรัม แล้วก็สุกิมุมิรุกุ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอีกแล้ว แต่เราก็ไปได้มา พยายามสุกิมุ <laughs> ไปถามพนักงานเขา แล้วเขาก็ให้ตัวเนี้ยเรามา ใส่ตัวเนี้ย เอ่อ หกกรัม แล้วก็จะมีเกลือ ห้ากรัม เนย สิบห้ากรัม แล้วก็ เป็น dry yeast สามกรัม วิธีทำใส่ใส่ส่วนผสม จากข้างบนลงข้างล่างหมายถึงว่าเมื่อกี้เราอ่านอะไรไปบ้างคือน้ำก็คือใส่น้ำไปก่อน ใส่น้ำใส่ใส่แป้ง ใส่แป้งใส่ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลเสร็จใส่ อะไรเนี่ยสกิมุมิรุกุ แล้วก็เกลือแล้วก็อะไรเงี้ยลงไปเรื่อยๆตามลำดับ ก็เริ่มเลยดีกว่า ซึ่งในเซ็ตเขาเนี่ยนะจะบอกว่าตอนซื้อมาเขาแถม ตัวถ้วยตวงมาให้ด้วยสองอัน แล้วก็จะมีช้อนตวงมาให้ น้ำร้อยแปดสิบ
ว้า มัน
ก็ใส่ แป้ง สองร้อยห้าสิบ ซึ่งควรจะมี ที่ตวงนะคะ ที่ตวงที่เป็นแบบดิจิตอล แล้วก็ เอาถ้วยตวง วางข้างบน พอวางเสร็จมันจะมีน้ำหนัก เห็นปะไม่เห็นใช่ไหมนี่ วางเสร็จมันจะมีน้ำหนัก ให้กดออนอีกทีหนึ่ง มันจะเป็นการแบบเซตค่าว่า อันเนี้ยเหมือนกับเขาเรียกอะไรอะเซตค่าให้มันเป็นศูนย์อะพอใส่เราจะได้รู้น้ำหนักที่แท้จริงของแป้งที่เราใส่ไป งงไหม ไม่งงนะ
โอ้เยอะเชียว
อย่างนี้แค่ร้อยเดียวเองนะ งงอีก อืม ใส่ลงไปเลย อืม
โอ้ย
จากนั้นก็จะเป็นน้ำตาล ยี่สิบ กรัม
โอ้ได้
เยอะกว่านั้นค่ะ ยี่สิบ กรัมนะลูกใส่ลงไปในนี้เลยค่ะ
โก
ค่ะ เนี่ย สิบ สิบแล้วอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ยี่สิบคะ รู้ไหม
อืมสิบ
ต้องใส่อีกเท่าไหร่ถึงจะได้ยี่สิบ
ยี่สิบเหรอโอ้
อืม
สิบเนี่ย
อืม <laughs> เก่งใส่ดิ ยี่สิบยัง
ไหน
ขาดอีกเท่าไหร่
สิบแปด สิบแปด
ต้องใส่อีกเท่าไหร่ให้ได้ยี่สิบคะ
อืม สอง
ปิ้งปอง ใส่อีกสอง ไม่ต้องเยอะนะ นิดเดียวสองอ่ะ
โอ้ได้
อืม ค่อยๆใส่นะ โอเค
เย่
พอดีเลย เก่งมาก อ้าว ใส่ลงไปยี่สิบ
ใส่เอา
แล้วก็จะเป็น
อันนี้
อ่า ใช่ใช่ อีกหกกรัม ซึ่งอันเนี้ยนะ ห่อหนึ่งอะ ห่อหนึ่งมันสิบสองกรัมใช่เปล่าแต่เขาเอาแค่หก
อืม
สิบสองลบหกได้เท่าไหร่คะ
สิบสองลบหก
อืม งงเลย
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> สิบสองลบหกนะคะ ก็คือหกค่ะ เพราะว่าหกบวกหกได้สิบสอง
เหรอ
หกบวกหกได้เท่าไหร่ล่ะน้องอาคิดสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้า
หกบวกหกอะค่ะ มีหกแล้วก็บวกอีกหกได้เท่าไหร่คะ
อันนี้อะไรนะหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อืม
จึงด้วย
<laughs> จริงด้วย <laughs> จริงสิ เพราะฉะนั้นใส่แค่หก ก็เกลือ
เกลือ
ห้ากรัม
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 ห้ากรัมเดี๋ยวใส่
อืม ใส่ห้ากรัมค่ะ
สาม
อืม ขาดอีกเท่าไหร่คะ ให้ได้ห้า
อืมสามใช่ไหม
อืม
สอง
ปิ้งปอง น้อยเอามือออกสิลูก เออ อย่าเพิ่งโดน ขาดอีกเท่าไหร่คะ ให้ได้ห้า
หนึ่ง
ปิ้งปองใส่สิ
คงได้
อืม ใส่ค่ะ ใส่อีก แสดงว่ายังไม่แล้วน้อยถึงละ
โอ
โอเค ใส่เลยค่ะ ใส่ไปเลย
เค
อืม แล้วก็ใส่อะไรอีก
อะไรนะ
ใส่เนยสิบห้า อันนี้คือเนย
อืมหนึ่งสองอันเหรอ
ก้อนละ ก้อนละ
อันหนึ่งน้องไอทำค่ะ
ก้อนละแปด ก้อนละแปดกรัม
อันหนึ่ง
อย่าพึ่งค่ะ เพราะว่ามันต้องเอาไปทำให้ละลายก่อนไหม
เย้เย้
ก้อนละแปดกรัม แปดสองสิบหก เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาออกนิดนึง เอาไปละลายหน่อย หลังจากนั้นเดี๋ยวก็เตรียม
โล โล
dry yeast dry yeast ก็จะเป็นอันนี้
ใหญ่ คือ
ก็คือเป็นยีสต์นะคะ เอาไว้ทำขนมปัง
ดา
ซึ่งเขาบอกว่าใส่สามกรัม
สามกรัมคือ
สามกรัมก็คือสามกรัม ทีนี้อันนี้เขาบอกว่า ฮะ สามกรัม อันนี้มันตั้งห้าสิบกรัมเลยเหรอ โอ้โห มาเป็นถุงใหญ่อย่างนี้เลยนี่นา แต่ว่าเขาบอกว่าให้ใส่เนยก่อน
เหม็น
ยีสต์มันเหม็นอย่างนี้นะคะลูก เมื่อกี้ก็ เอาเนยไป ใส่เวฟมา ให้มันละลายเป็นน้ำน้ำนี้ แล้วก็ใส่ลงไปเลยข้างบน
ประจักษ์
ชู
เหมือนไข่
อืมเหมือนไข่เนาะ
ไม่ใช่มา
แล้วก็ใส่ลงไปเลยข้างบนค่ะ
โอ้
อืม เพียงเท่านี้ แล้วเราก็เอาอันเนี้ยไปใส่ในเครื่องหม้อเปิดขึ้นมา พี่ไอช่วยเปิดหม้อให้หน่อยสิคะ
โม
เปิดไว้นะ จับไว้นะ
อืม
ใส่นี้ลงไป แล้วก็ปิด แล้วก็เขาบอกว่า ใส่ลงไปใช่ไหม แล้วก็กดเมนู
เมนู
แล้วก็เราเลือกอันที่สองอันนี้ฟูวาดิ ให้มาตรงที่เมนูมันตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มันจะเขียนว่าเมนู ก็กด หนึ่งใช่ไหม อันนี้คือถ้าทำเป็นขนมแบบโมจิโมจิเหนียวเหนียวก็เลือกอันที่หนึ่ง แต่ว่าเราจะทำแบบคุณวลิอันที่สอง
มาม่า
ก็กดอันที่สอง
มาม่า
อ้าวทำไมไปยี่สิบเนี่ย นี่สอง แล้วก็ สตาร์ท
มีเพลงด้วย
แล้ว นี่มันบอกว่า เธอจะได้กินขนมนี้ตอนสองทุ่มสิบห้านาที <laughs> แล้วนะเวลานี้คือสี่โมงสิบนาที ได้กินตอนสองทุ่มนะ <laughs> เดี๋ยวสองทุ่มเรามาดูกัน ว่าจะเป็นยังไง แค่นี้แหละ คือจะบอกว่า ไอ้เครื่องทำขนมปังอันเนี้ย ก็แค่เนี้ย <laughs> เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะทำของมันเองอะ เดี๋ยวมันจะ กวนแป้ง อะไรอย่างเงี้ย เขาจะทำของเขาเอง กวนแป้งเสร็จ หมักโด แล้วเขาก็อบอะไรคือแบบว่า กดทีเดียวแค่เนี้ย จบปิ้งเสร็จ เดี๋ยวเราก็มารอดูกันว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง แล้วจริงๆเนี่ย มันมีหลายอย่างมีเยอะมากเลย เดี๋ยวจะให้ดู ซึ่งอย่างอันนี้ก็เป็นขนมปังแต่ว่าเหมือนกับ สูตรเขาเขาก็มีหลายสูตรอะไรเงี้ยนะ ก็แล้วแต่ว่าเราแบบจะชอบกินอย่างไง เนี่ย อันนี้ก็มีใส่ เขาเรียกอะไรนะ ลูกเกดอะไรเงี้ย เออ เดี๋ยวคราวหน้าก็ลอง ลองมั่งเนาะ แบบนี้เนาะน้องไอเนาะ เนี่ยทำเสร็จแล้วมันจะเป็นก้อนๆแบบเนี้ย แล้วเราก็ต้องมาหั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครจะทำก็ควรจะมีมีดหั่นขนมปังด้วยนะ ซาก็ทำได้เห็นไหม ขนมปัง แบบนี้ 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 นี้ อันนี้ อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำได้หลายอย่างนะจ๊ะ ทำเส้นสปาเกตตี้ทำได้เลยนะแก จะบอกให้มันดีงาม แต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเป็นยังไงคิดว่าเดี๋ยว โอกาสหน้ามีก็คงจะได้มาทำให้ดูกันแหละ แต่ว่าฉันคงต้องลองทำให้มันสำเร็จก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่นี่คือแบบเปิดซิงเลยนะเนี่ยเพราะคิดว่ามันไม่ยากปะก็เลยลองดูเอางี้ในช่วงเวลาที่อีกเท่าไหร่เขาบอกเสร็จสองทุ่มใช่เปล่าตอนนี้มันสี่โมงห้าหกเจ็ดแปดอีกสี่ชั่วโมงเรามาคุยกันไหม บ้าใครไปคุยแกสี่ชั่วโมง อ๋อแล้วไม่คุยละ ก็ เดี๋ยวมามาดูกันอีกทีตอนที่มันเสร็จกันละกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงแล้วก็จะได้ทำร้ายจิตใจกันตอนนั้นที บาย
บายบาย
ร้อน ขนมปังมาแล้วดูดิโอ้น่ากินชะมัดเลยอ่ะ
น้องกายขอดูหน่อย มองไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวร้อนร้อน
มองไม่
โห
โอ้
เวลาออกมาแล้วมันแบบ สะอาดสวยงาม ดีล้างง่ายด้วย
เนอะ
แบบนี้
แต่วันนี้เดียวอยู่เลย
หั่น
ไปเลย
นี่มีดหั่นขนมปัง น้องไอกินนะ
เฮ้ย อ่ะ
ลองกินดูแผ่นหนึ่ง
โอเค
นิ่มจริงด้วยอ่ะ
ข้างในเหรอ
อืม
ทำไมที่เป็นบอกตัดแล้วนะ อืมไอกับแม่แม่ทำบอก
อืม
กินเหรอคะวันนี้อ่ะ
ฮะ
ลองกินแม่แม่บอก
กินสิคะต้องลองกินไม่เก็บ ดูแล้วห่อ
จะนะ
ล่ามเธอทำอะไรเนี่ย ไอ้นั่นมีความสุขใหญ่เลยได้เข้ามาในครัวปกติไม่ให้เข้า
เนอะ ฮ่า
อืมนิ่มจริงด้วยอ่ะ
อืม
ถ้าทานเนยหน่อยคงอร่อย
เนอะ
หืม ตรงขอบมันกรอบอร่อยมากเลย อืมอร่อย
กูเองทำอร่อยเนอะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรนะกดอย่างเดียว
ไม่ให้เอาใส่ใส่อะไรอย่างเงี้ย
เนาะอืม ตรงขอบมันอร่อย
นี่เหรอ
อืมหรือว่าเป็นเพราะเรากินตอนมันเพิ่งเสร็จก็ไม่รู้ล่ำกินไหม ล่ำเอาปัง ปัง ลำกินเข้าไปแล้ว
ห้าสิบ
อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อย มากไหม
กินแฟบไปเลยอ่ะ
กินแฟบไปเลย
ค่ะ
<laughs> เอาอีกไหมเอาอีกไหม
โอ้
เอาอีกไหมอืมแฟบไปเลย
แฟบไปเลย อ่ะ อร่อยไหม
อืมเอาไหมอืม ไม่เอา ไม่เอาอันตรายไปไปไปจบจบดีกว่า ก็คลิปนี้ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้บ๊ายบายก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
ว่าหน่อยว่าหน่อย
สวัสดีค่ะ
ไปค่ะว่าหน่อย
เมามอยเมาเมามอยเมามอยเมาเมามอย
เย้
เมามอยน้องไก่เมามอย
เย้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 
น้องไก่เมามอย
เย้
พี่ไอเมามอย
ว่าหน่อย
ขนมเต็มปาก น่าเกลียดที่สุด จุ๊บแม่ยัง จุ๊บแม่ดิจุ๊บ จุ๊บ
บ๊ายบาย
บา
บาย
ย
เย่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 บ๊ายบายบ๊ายบาย
เย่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  เย่ มามอยมามอย